ฮัลโหล เสียงชัดไหมคะเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ เห็นแจ้งเตือนก็เข้ามาเลย ฝากเปิดแจ้งเตือนเพจมินมินบิวตี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมินมินจะมาสอนแต่งหน้าอีกเยอะแยะเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหน้ากลบรอยฟกช้ำกันค่ะ เพราะว่ามินเนี่ยเชื่อว่าทุกคนน่ะมีรอยที่ต้องการจะปิดไม่ให้คนอื่นเห็นนะคะ เอาให้เนียนไม่รู้เลยว่าโดนต่อยมา เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ มินก็จะ
เฮ้ยมึงจะไลฟ์อะไรนักหนามาทำกับข้าวให้กูกินดิ
เดี๋ยวไปค่ะ ไม่ต้องสนใจค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะใช้เป็นรองพื้นนะคะ สีเดียวกับผิวเราค่ะ แต้มลงไปที่บริเวณใต้ตาเลยค่ะ เอาไปแต่งตามกันได้นะคะ มินก็จะแท็บไปเบาๆตรงที่เป็นรอยฟกช้ำเลยค่ะ น้องๆนักศึกษานะคะ ก็เอาไปปรับใช้ตามได้นะคะ ช่วงนี้เปิดเทอมใช่ไหม ใครที่ทำการบ้านดึกดื่นนะคะ แล้วก็ตื่นมาเนี่ย ใต้ตาดำก็นำไปใช้ได้นะคะ ครูจับได้แน่นอน จับไม่ได้ดิ <laughs> ครูจับไม่ได้แน่นอน นี่ ก็เนียนกับผิวไปเลย ก็จะเหมือนปรับสีผิวเราให้มันเรียบมากขึ้นเห็นไหม รอยช่วงนี้ก็จะหายไปเลยเหลือแค่ช่วงนี้นะคะ ไม่หนักหน้ารอยบนหน้าก็จางขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยมึงทำอะไรอยู่วะกูบอกให้มึงไปซักผ้าตั้งนานแล้วทำไมไม่ไปทำ
ก็ เราก็จะเกลี่ยลงไปอย่างนี้นะคะ แบบนึงแบบนึงพี่ไลฟ์อยู่ค่ะ
เฮ้ยกูบอกให้มึงไปซักผ้าเมื่อไหร่จะทำวะ
พี่ใจเย็นดิ
เมื่อไหร่ทำอะไรเหี้ยอะไรมึงอยู่
ก็หนูไลฟ์ไงที่หนูบอกอะ
ไลฟ์สดไลฟ์ไลฟ์เหี้ยอะไร
สอนแต่งหน้าไงพี่
สอนแต่งหน้าเหี้ยอะไรแต่งตัวอย่างงี้
ก็หนูก็แต่งแบบนี้ทุกวันหรือเปล่า
มึงพูดไม่ฟังพูดไม่ฟัง
โอ๊ย พี่
ไอ้สัสมึงรีบไปทำให้มันเสร็จ
รู้แล้วเดี๋ยวไปทำ ก็ ฝากไว้ด้วยกับรองพื้นเจ้านางนะคะ อ๋อไม่ได้เป็นไรค่ะเมื่อกี้ มี มีแฟนเข้ามานิดหน่อยก็เลยออกไปคุยกับแฟนค่ะ เออก็ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวมาแต่งต่อในคลิปหน้านะคะพอดีมินมินมีธุระต่อค่ะ ก็ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ